สวัสดีครับ วันนี้เรามี Wave 110i นะครับผม รถเพียง 6 เดือนนะครับคันนี้ ร้าน OatBike เรานำเสนอคันนี้สวยใสไร้ริ้วรอยนะครับผมมาหาจุติกันได้เลยครับ ดูสภาพกันครับ ลองดูตำหนิได้ครับ รถสวยทะเบียนพร้อมโอนนะครับ รถ 6 เดือนเท่านั้นนะครับ ลองหาสภาพตำหนิดูได้ครับ สายด่วนแล้วนะครับ 0846462425 นะครับ ดูกันครับ 110 LED นะครับผมคันนี้รถ 6 เดือนเลขใหม่ดูกันชัดๆ ดูกันชัดๆครับ ฟังไม่ผิดแล้วครับ800 กิโลเท่านั้นครับ มาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันครับ เครื่องเงียบๆนะครับ ดูเสียงท่อเดิมๆไม่มีผ่านะครับ เงียบพอไหมครับ อันนี้ท่อเดิมนะครับไม่ใช่ท่อผ่านะครับเดิมๆดูคันสตาร์ทดิครับ ใหม่ๆขนาดนี้ฝาเครื่องใหม่ขนาดนี้ อ่ะ ดูปลอกแฮนด์ตุ้มใบแฮนด์กันครับ ใหม่พอไหม เงางามมากครับบอกเลยใครสนใจก็ร้านเราอยู่ลาดพร้าวซอยโชคชัย4ซอย18นะครับผม สายด่วนก็ 0846462425 นะครับแล้วพบกันใหม่ในคันหน้าครับ สวัสดีครับ